เปิดไฟเคี่ยวให้น้ำตาลน้ำปลากะปิละลายนะคะ พอละลายดีแล้วได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกซอยหอมแดงซอยแล้วก็ใส่กุ้งแห้ง อันนี้เราใส่กะปิหวานซึ่งก็จะมีกุ้งตัวเล็กๆอยู่แล้วนะคะกะปิหวานก็จะเป็นกะปิที่ไม่เค็มแล้วก็เป็นกะปิกุ้งที่เขาทำไม่ละเอียด ก็จะมีเป็นเนื้อกุ้งอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะใส่กุ้งแห้งฝอยลงไปด้วยแล้วก็กุ้งแห้งโตๆลงไปด้วย ใครเคยทำบ้างคะ น้ำปลาหวานแบบใส่กะปิ แล้วก็ใช้วิธีเคี่ยวเราไม่ใช้ ดิบๆเนาะ คนที่ชอบสดๆแบบไม่เคี่ยวก็ได้นะคะแต่ว่าเรา อยากจะเคี่ยว ตอนนี้เป็นช่วงของอากาศร้อนไม่ควรจะทานอะไรที่เป็นดิบๆสุกๆนะคะ ควรจะ ใช้ความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ แบคทีเรียชนิดไม่ดี เราใส่น้ำลงไป2ช้อนโต๊ะเพื่อที่จะให้ มีความละลาย แล้วเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ จะได้ไม่อะไรนะ เคี่ยวให้เขามีความข้นเหนียว ต้องคอยคนนะคะ เพราะถ้าไม่คนเดี๋ยวก็จะไหม้ก้น คอยคนไว้ เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะเขาก็จะข้นง่าย หอมแล้วค่ะ น้ำปลา น้ำตาลกะปิ โดนไฟหอมแล้วค่ะ หอมหอม เมื่อวานไปเก็บมะม่วงที่สวนมา ได้มะม่วงแก้วขมิ้นมา เราก็ทำน้ำปลาหวานไว้ อยากจะกินเมื่อไหร่เราก็จิ้มได้เลย